อ
โอเค เก็บของก่อนนะ
ไปพันไปตีแวมไพร์กัน
เอาเอาสมุนไพรเก็บไว้นี่แล้ว สมุนไพรเออดีนะเกมแม่งแบบจัดระเบียบให้เราด้วยว่าต้องเก็บอะไรเก็บอะไรชอบอ่ะ อืม หนังเอาไว้นี่ เก็บหนังนะเก็บหนังไป A brew that increase sun resistance rating อ๋อ มันเป็นยาที่กันแดดนี่หว่า แต่จริง ไม่จำเป็นต้องใช้หรอกครับ พอดีผมแบบ เร็ว
เอาไปก็ได้นะ
อ่า พกไว้ก็ได้ <laughs> เบอร์สี่นะ
กู
อ่าพกไว้เบอร์สาม
กูชิวๆอยู่แล้ว
ยากันแดด
ไม่ ไม่ก็ถ้า อันนี้ไม่พอก็ คราฟยาฮิวอ่ะ
อืม
ยาฮิวยาเพิ่มเวท ยาเพิ่มอัตราคี
อ๋อ ครับตรงไหนอ่ะ
ที่เดิมแหละแค่หา
เฮีย
เอ้ย เมื่อกี้เราได้หนังสือมานี่ เดี๋ยวหนังสือไปเรียนรู้กัน
เรียนรู้ไม่ได้ก็เอาไปย่อยไปให้นั่นกินอ่ะมันชื่อว่าอะไรวะ ไอหีบ หีบที่มันกิน
อะไรวะ
คนอ่ะ
ไม่เห็นมีอะไรให้เรียนรู้เลย
แล้วมึงจับมาแล้วอยู่ไหนเนี่ย
อยู่กูเนี่ย
อ๋อ อ๋อ ให้หีบได้ด้วยเหรอ
ให้ได้
โอเค
หีบมันจะย่อยมาเป็น item เว้ย
มันไม่มีอะไรเรียนรู้เลยหนังสือเล่มเนี้ย Grim Ranger
แปลว่าเรียนรู้ไปแล้ว
เออ น่าจะเรียนรู้ไปละ อ่า เอาไป เก่าละ
มึงกูกูเพิ่งรู้ว่าถ้า ถ้าเรายิงนักธนูอะเอ้ยถ้าแบบเราเอานักธนูธรรมดามา มันจะ
ได้กระดาษ
ได้ skill แบบยิงปืนอะอะไรอย่างเงี้ยถ้าเอาแบบ เอามาจากพวกใช้ดาบมันก็จะเก่งดาบ
อ๋อ
ตามเลือดอะนะ
เข้าใจละ
โอเคเรียบร้อย
เปลี่ยนไปใช้นี่ดีกว่า
ผ้าคลุมอะไรวะเนี่ยเท่จัง
ผ้าคลุมกาลเวลา
แบทแมน
ดูดิสีผ้าคลุมกูสีชมพูเว้ยไอ้พัน
แบทแมน
อัมแบทแมนเอาอัญมณีเก็บไหนได้บ้างเนี่ย อัญมณี skill อะ เอาไว้นี่นะ
งอว่าเนี่ย
เอาไว้ในกล่องเลย
เอ้ย
แบทแมน
มันแมนพ่อง
พ่อมึงอะ
เอ้ย
<laughs>
เราคุยอะไรสัตว์ไอ้เหี้ย เงี้ยเออ
ตลกว่ะไอ้เด็กคนนี้อะ
ไหนเขาคอมแบทแมนอันไหนเฮ่ๆกูใส่หมดอะ
มันสีชมพูอ่ะ น่ะ
โอ้ยโคตรโง่อะ
ก็สมกับเป็นเมืองดีนะ
สมแม่งอะ มันให้สแต็กไหมเนี่ย
ที่เก็บก้อนหินเอาไว้ไหนดี
เฮ้ยเดี๋ยวมันให้สแต็กนะเว้ย
อันอันที่ใช้ปกติดีกว่าเยอะเนี่ย
นี่ที่กูใช้ดีกว่าเยอะเนี่ยเห็นปะ
อือฮึ
ให้เฟซแลนด์ เฟซอยู่ไหน
เออมีเฟ้นมีดีของดีอย่างเงี้ยนะ
อยู่นี่จ้ะ
อ๋อมีอยู่แล้วเหรอ
มีแล้วมีแล้ว
ทิ้งแม่งอะ
เดี๋ยวไอ้โรงเตาหลอมหินมีเนี่ยเราจะเอาหินไปเก็บ จำไม่ได้เว้ย
โน่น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 
อ๋อนี่โอเคเห็นละ อยู่ใกล้ๆจุดวาร์ปเรา
จะขอมีเธอข้างกา
เก็บเก็บหินเก็บหินมาเก็บให้หมดนี่เก็บหิน
ย หา ไม่เจอ
เรามีเลือดเยอะมากเลย
ต่อกัน
เอาเอาเลือดเอาเลือดไว้ไหนได้บ้างเนี่ย blood essence เนี่ย หรือว่าเอาไปครับ
เอาไว้ใน เอาไว้ในนั่นอ่ะ
ในกล่องอะ
เออ
เออไว้ในกล่องเผื่อเอาครับอะไรพวกนี้
ในในกล่องในกล่องครับเนี่ย อะไรวะ
กล่องอยู่ไหนอะ
ในกล่องที่ครับยากล่องที่ครับยา
ครับยาเหรอ
นี่นี่นี่ในนี้ในนี้ในเพชร นี่ เห็นปะ
Nice อ่ะเอาไปเลย
กล่องอ่า
โอ้ยกระดูกก็ไว้นี่ได้ด้วยเยี่ยมกระดูกเราเต็มละ อ๋อของพวกนี้มันของเอาไว้คราฟยานี่ว่า อ๋อ
ใช่แล้ว
alchemy เออเนี่ยเอาไว้ถ้าคราฟยาเนี่ย Vermin South Empty เอ่ออืม คราฟระเบิดได้ด้วยเว้ย เอาไหมเอาไหมไว้ไหน
ระเบิดนั่นเรา
เราได้ไหมพรมมาด้วย
หมายไว้นี่
เออจะได้รู้เดี๋ยวว่างๆเนี่ย
สนตังค์เอาไว้เนี่ย
ของมาเก็บอ่านี่เก็บมาละ เอาตังค์ไว้นี่เนาะหกสิบ
อ่ามึงดูตังค์ที่กูเก็บมา
เยสอ่าเราไว้รวมไปด้วยเลยของส่วนรวม แล้วก
เอาไป็ใช้เองก็ได้นะ
เออแล้วก็เมื่อกี้เห็นมันมีขายหมวกด้วยว่าจะไปซื้อเดี๋ยว
ไปดิ เดี๋ยวกูไป
มันขายร้อยห้าสิบไม่รู้ดีป่ะมันเป็นหมวกเหล็กอะอย่าได้หมวกแบบของบาทมาเลยเท่
เอาไปเลย
เอ้า ไม่ไม่
ซื้อใหม่ได้
หมายถึง
เออไปซื้อ
อย่าได้หมวกแนวแนวบาทเนี้ย
ก็เอาไปเลยไง
ใส่ไงเนี่ย
มันมีมันมีอยู่แบบนั้นอะ
อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อทีแรกเราใส่หมวกอยู่แล้วเนี่ย mage cap อ๋อเรามีหมวกอยู่แล้วแต่หมวกไม่เห็น buff อะไรเลยนี่หว่า
หมวกมือไม่ใช่ไม่แบบหมวกแค่เท่เฉยเว้ย
อ๋อหมวกไม่ buff อ่ะงั้นบาทเอาคืนไหม เดี๋ยวเราเปิด
เอามา
แล้ว
เนี่ยเราเปิดหมวกเฉยๆนึกว่ามัน buff ไงก็เลยอย่าไปซื้อ
หมวกเกมที่นี้ไม่บัฟเลยเป็น
เออ
เน้นเท่อย่างเดียว
เท่อย่างเดียว อ๋อที่ที่
เอามา
buff หลักๆคือกางเกงอะไรพวกนี้ใช่ไหม
ใช่เสื้อผ้า
แต่ตอนนี้เรามีแค่เสื้อหลักที่มันแบบบัฟสูง เราต้องคราฟกางเกงกัน
กางเกงมีแล้วนะ
มีแล้วเหรอ
ต้องไปฟาร์มใช่คราฟกางเกงได้เหมือนกันแต่ต้องการได้เยอะมาก
เฮ้ย เปิดเพลงได้ด้วยเหรอ
เปิดได้ดีครับ
Music Box Yes
รอเลยครับ
อ่านแม่งขี้
อ๋อ ตอนนี้เล่นเพลงนี้อยู่
ขี้นี่
พี่แข่งไงตัด
ไอ้พันแม่งขี้ล้อไอ้เหี้ย
<laughs>
ล้อแม่งอ่ะ
ล้อพ่อมา
อย่าขอมีเธอแค่กัน
ไม่มีไหมว่ะ
มึงก็ไปตามดิไอ้เหี้ยโง่
เนี่ยต้องไปฟาร์มด้วยกัน กระดาษนี่เก็บไว้ไหนได้บ้าง เอาเก็บไว้ที่ตัวแล้วกัน
ตู้
มันมีตู้
ตู้
ตู้ตู้ทำกระดาษอะ
ตู้ทำกระดาษตรงไหนนะ ห้องยา
จะเก็บเลยนะ
ไม่ใช่ห้องยา
paper มันเขียนว่ากระดาษ
นี่
ไม่ได้ใช้เลยอ่ะ เพราะว่าเพื่อนแบบเรียนรู้ไปหมดละ ก็เลยเออไว้นี่ก็ได้
ก็เลยที่ไว้สมุดใช้ไปกระดาษ
อ๋อ หัวใจ เอาหัวใจไว้นี่ อัญมณี
ไว้นู่น
เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เรายังไม่ได้อัพเวลอัญมณีนี่เลยนี่หว่า
ลองเปลี่ยนหมวกดีกว่า
Spear อ่ะใส่อัญมณีเล่นๆไหม Vermin Salve นี่คือยามั้ยอะ salve ได้ recover อ๋อ ยาจริงด้วย เออ กูมียาสองอัน หัวใจ หิน หินก็น่าจะไปไว้ห้องนี่แหละ โรงเนี่ย โรงหิน โรงเหล็ก
ลงปูนอะ
อ่า เอ้ย ทำไมเก็บไม่ได้วะ อ่า large box
เต็ม
อ๋อ เต็ม เอ้า อันนี้ไม่เต็มก็เก็บไม่ได้
พ่อ กูจะ ตีวะ
Stone body อ่ะ มันชื่อว่า stone body อ่ะ มันเป็นแร่อะไรทุกอย่าง เออ ช่างมันเล่น ไหนๆตอนนี้กระเป๋าก็ว่างละ กระเป๋าโล่งมาก ทำอะไรต่อดีวะ เมื่อกี้เลือดเราเลือดเก็บไว้ไหนวะ
ไปไหน
จำไม่ได้ เอาหัวใจเก็บไว้เนียน หัวใจ เอาหนูเก็บไว้นี่ด้วย ไม่ได้ใช้
หนูเอาไปเก็บ อันที่มันเก็บได้อะ เออเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> หาไม่เจอไม่รู้เราเก็บไว้ในกล่องนี้หมดนะ กล่องใกล้ๆห้องนอนห้องโลงศพ
เออ
โอเค ไปไหนต่อดีวะ เราต้องไปล่าบอสตัวหนูนี่จัดการไปละ นี่นี่ไอตัวนี้ Finn the Fisherman นี่เออนี่นักตกปลา นักตกปลาในตำนาน
มาเดี๋ยวกูช่วยตี เป็น
มันอยู่ไหน
มันอยู่ขวาบนเลย
ขวาบนเนาะ
เอ้ยไม่ใช่ขวาบนดิ
มันบอกว่าอยู่ซ้ายล่างอะ
<clears throat> ใช่มึงอัพ
ถ้าถ้าตามทิศ
มึงอัพมาแถวแถว
เอาว่ามาซ้ายล่างละที่เดิมที่เราตีคาราวานเมื่อกี้
เนี่ย มึงมาตรงเนี้ยเนี่ยมาตรงที่คูม้าเห็นปะ
ตัวนู้นเหรอ
เออ
โอ้ยไกลมากเลย อ๋อมันอยู่นั่นเหรอ
เออ เฮ้ย
อ่ากำลังกลับบ้าน
กรรมกรเวลเก้าสิบ
ไหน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 
อยู่นี่นี่อยู่นี่ ตายเองไหนเหี้ยยังยังเก้าเอ็ด
เก้าสิบไหนอ่ากำลังไปหามันคืออะไรอ่ะ
มึงสร้างคุกแล้วเหรอ
สร้างมึงสร้างสร้างได้เว้ยจับมาก่อน
ไอ้เหี้ยกูเบื่อธนูไฟไอ้สัตว์ พ่องอ่ะ
ทำไมตกม้าเลยอ่ะ
มึงยิงแรงจังวะ
ตกดีเหี้ย ไอ้ควาย
อ๋อ แปลงร่าง อ่ะแล้วระหว่างนี้วิ่งหาบอสกันแล้วเราไม่รู้มันอยู่ไหน
ทำให้ชีวิตยุ่งยากขึ้น
กูจะตายเพราะธนูไฟเนี่ยไอ้เหี้ย
เออไอ้เหี้ยไฟแรงอ่ะ
กูอัพยากันไฟแม่งเลย
โอ้ยสองคนที่เลือดจะหมดแล้ว
เหี้ยเขามี <laughs> อ๋อธนูไฟล้วนๆเลย damage ไฟแม่งแรงจัด
ธนูไฟ เรายิ่งแพ้แสงแดดเนี่ยโดนไฟก็เข้าไป
เนี่ยมันอยู่ในหมู่บ้านเนี่ยไอ้พัน
ทำอะไรกินเช้าวันนี้ใช่ไหม
เฮ้ยเจ๋งว่ะบาทจำได้หมดเลยว่ามันอยู่ไหนบ้างบอสแต่ละตัวอ่ะ กำลังไป อืม
กูค้ากงรออะไรกัน
โอ้โห
โอ้โหอะไร
ระเบิดไฟแรงสัตว์ กูติเลย
Iron in God กูค้าเลยนะกูวางเลยนะ
เออ
กูแม่งแค่แบบว่าไอ้เหี้ย วางเรียบร้อย เวลาไปฟาร์มทรัพยากรก็กินเลือดไอ้เหี้ยนี้นะ
Bandit Camp ว่ะ จัดการไงดีวะ แตก
เธอยังไม่รีบไปไหน
อู้แรงมาก
ของ
โอ้ยกูบล็อกไม่ทันกูลืมบล็อก
เธอ อ้อยรอมืดแล้วกัน เหี้ย
แตก อุ้ยได้เหรียญด้วย
มีวิธีเพิ่มเลือดเร็วๆไหมเนี่ย อื
ได้นะ
ม
ได้มนุษย์ผู้นี้มาแล้ว
วิธีเพิ่มเลือดว่ะ
อ่าเพิ่มเลือด
กินยามั้ง
กูบอกก่อนนะกูบอกก่อนนะฟิชเชอร์แมนเก่งนะ
อ่าเดี๋ยวเราค่อยๆจัดการ น่าสู้ไหวอยู่
เก่งแบบเก่งมากด้วย ไหนคุกอยู่ไหน
อยู่ที่ห้องคุกอะ
สมก็เป็นนักตกปลา ในตำนานด้วย ตำแป๊บเดียวไม่ได้เพราะมันไม่
จิ
มันไม่เท่ เอ้ยเจอนี่แล้วคอพาย อ่ะต้องจัดการมัน
รู้สึกสร้างสรรค์เลยนะไอ้เหี้ยบอสตกปลา
อ๋อใช่
Fisherman Friends
ไอสัตว์น้ำไม้นี่ไม่ใช่เหรอ
ลูกอม แล้วก็ยังอมอยู่ทุกวันนี้
อ่ะเดี๋ยวไปช่วยตี
Moon Rising
โอ้ย
ถ้ามูลบัตรจะจะเก่งกว่า
ตีแรง อืม
เฟตตี้กับใคร
ตีกับซากศพอยู่ โครงกระดูกยักษ์
อย่าไปตีกับมันเลยโครงกระดูกอะ
โอ้ยตีโคตรแรงเลย โอ้ยเจอบอสก้อนหินอีก
ได้แค่กระดูก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เจอโครงกระดูกแล้วเจอบอสก้อนหินเหนื่อยเอาเรื่องอ่ะ
Blood sustains me.
ไปตีกับมันทำไม
เออทำไมเราต้องตีมันด้วยวะ เฮ้ยสวยแล้วเลือดหมดแล้ว
เออ
อุ้ยโคตรแรง
มันไม่ได้อะไรเลยนะเว้ย
มันได้แค่ก้อนหินอะไรสักอย่าง โอ้ยเวลามันกระทืบนี่โคตรแรงอะ อ๋อนี่มัน drop ก้อนหิน
เนี่ยมันได้แต่หินเนี่ย
เอาอะไรเดี๋ยวเก็บให้
มันต้องเก็บหรอกปล่อยไว้เดี๋ยวมันก็หายไป
<laughs> เดี๋ยวฮิวแป๊บ
My blood, restore my body.
บอสมันอยู่อ๋อบอสมันอยู่กลางน้ำเลยนี่หว่า มันมีพวกไหมวะ
ใช่เพื่อน
ป่าไปจัดการบอสกัน ไม่งั้นเลือดเรายี่สิบเปอร์เซ็นต์เองเรายังหาแบบตัว แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่เจอ เดี๋ยวค่อยไปตะเวนแถวแคมป์
ที่บ้าน
แคมป์โจร
ที่บ้านเลย ไปดูดดูดเลือดที่บ้านแล้วก็ได้
ดูที่บ้านเลย
เออที่บ้านดูดเลือดได้
มาแล้ว Fisherman Friend อืม ไม่มีอะไรที่ฉันจับไม่ได้ อะไรเนี่ยมาตกปลาทำไมตอนเอ้ยอ๋อมันเอาปลาปักเป้ามาสู้อะ เชี่ยโคตรครีเอทีฟ อะไรของลุงเนี่ย เอ้ย ล่วงดี เออล่วงละล่วงละ เอ้ยมีแหวนอะไรด้วยเนี่ย
ดูดเลือดมาเลย
อ่ะเดี๋ยวดูให้ ดูเลย ตกปลามาสู้อ่ะ โคตรเอาเลยลุง งำอ้าร้องโคตรดัง อืมลิ้มรสชาติของความรู้ ความรู้ใหม่วะ เมื่อกี้เราจับอะไรได้แหวนอะไร อ๋อหนังสือ เดี๋ยวค่อยเอาไปให้ กล่องปลากินเล่น อร่อยบอกเลย โอเคไปไหนต่อดี ไปฟาร์มนั่นไหนๆก็ตอนกลางคืนแล้วแล้วก็แบบไปเข้าแคมป์นู้นแคมป์นี้หาเหรียญอยากได้เหรียญเยอะ
เอาเหรียญเงินดีกว่า
ๆอ่าเหรียญเงินเหรียญเงิน
เนี่ยเฟ้นไปฟาร์มนี่หน่อยดิ
ไหนไหนที่ไหนดี
ได้อะ
ได้เหรอ
ใต้หยาบ
ปกติได้มันได้มาจากอะไร
ก็ตีพวก กลุ่มโจรอะ
อ๋อตี ตีโจรเนาะเออแล้วก็แบบได้มามั่วๆไม่รู้เรื่อง เก็บมาหมด อ๋อมันจะชื่อคอร์สเออเนี่ยตีโจรจริงด้วย อ่าเดี๋ยวตีโจรให้ชิวๆเอ้ยโอ้โห ไม่เลือดเลือดมันสามสิบเปอร์เซ็นต์เรา
ระวังเจอบอส
เจอบอสก็หนีก่อนเล่นไอ้พวกนักล่าแวมไพร์ตอนกลางคืนเนี่ย เดินเตะๆไปทั่วเลย เอ้ยหมี
ไอ้พันทำอะไรวะ
บีบอสโกเลม
เฮ้ยเราเพิ่งตีกันมาเมื่อกี้นี่ไอ้ตัวเนี้ย
ตอนนั้นน่าจะอีกโรงเรียนหนึ่ง
ดูดเลือด
โอ้ยอันนี้ค่าอะไรอ่ะ The Dread Peak
อุ้ย แวมไพร์เฉาว่ะ
ไม่เห็นไปได้เลย ขึ้นไปไงวะ Dread Peak เนี่ย มันเป็นเขตบอสเหรอ
อะไร
ขึ้นไม่ได้ หินมันถล่มทับอยู่
ใช่เขตบอส
มันบอกว่าทุกต้องเฉพาะคนที่มีปีกอ๋อแสดงว่าเราแปลงร่างเป็นค้างคาวได้ใช่ไหมในอนาคตอะเดาเดาเนี่ย
ได้ได้
เอาว่า เขตบอสเราต้องมีปีกกัน
มีกาด้วยว่ะ สัตว์ป่า หาเลือดแดกคูล่าดีกว่า สักเก้าสิบ
แดรคูล่าโอ้โหโหโห
เลือดแดกคูล่าเก่งด้วย
แดรคิล่า
โง่
อุ้ย ใครมันตีอะไรกันอุ้ยเชี่ยเจอแล้ว เลือดเก้าสิบ
อุ้ยเก้าสิบเลยเหรอ
เออ
โคตรตึง เฮ้ยตรงนี้อะไรเนี่ย
โอ้ยตีแรง
ทำไมซากซากสัตว์อะไรเต็มเลย
ไอ้เฮียติดต้นไม้ โวยม้ากูตาย
วิ่งโคตรช้าเลย กูอยากขี่ม้าละ ไปเอาม้าเราดีกว่า อุ้ยหมาป่านี่เลือดเก้าสิบเจ็ดเลยว่ะ ต้องเอาละ กินเลย งำ
โอ้โหไม่ได้เฮียมันมีพวกกัน
โอ้ยแดกเลือดหมาป่าเก้าเจ็ดดูคีเอเจอร์ดู stat ดู stat อื้อหือ เพิ่มการ regen เลือด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แข็งแกร่งมากเวอร์ ไอ้ถ้ำไอ้ถ้ำนี้เขตเขตอะไรเนี่ยอ่ะลองเข้าไปดู
ถ้ำที่เฟ้นจะเข้าคืออันไหน ถ้ำหมี บอสหมี
อ๋อบอสหมี เข้าไปก็เจอแต่หมีอะไม่มีอะไรใช่ไหมงั้นไปละ
มันจะเจอหมีตัวใหญ่อะ นอนอยู่ตัวเดียว
อืมไม่น่ามีอะไรเนาะ ตอนนี้อยากได้เออไอ้ได้โจรเนาะ ไปเก็บได้มาเยอะๆแล้วก็ไปเอาม้ามาด้วยม้าเราอยู่นู่นเลยนี่หว่า
ไอโรงเรียนนี่มัน reset ฟรีเหรอ
โรงเรียนคือ
กิวอ่ะรีฟรีเหรอ
โรงเรียนน่ะ
น่าใช่
เอาที่รี skill หายไปไหนเนี่ย
ฮะ
ที่รี skill มึงไว้ไหนไม่ได้สร้าง
เก็บไว้ อีกที่หนึ่ง
ที่ไหน
ก็อยู่แถวๆนั้นน่ะหาดู
อ๋อ เหี้ยโคตรตึง Special Guardian อ่ะ skill ulti ของกูมันจะเป็นเลย เออจะมาลองใส่ให้ดูเลย Your call is Wow. What is that, bro?
เจเจใช้เคียร์มอนโคตรดี
This
ส่งก็เป็นอาวุธ อืมเนี่ยเราเก็บได้มาได้โคตรเยอะเลยยีตีโจรตีโจร เก็บมาเรื่อยๆ อันนี้กล่องอะไรเนี่ย กล่องนี้ต้องปลดล็อกด้วย อ่าปลดล็อกไหน ล็อกกุญแจ โอ้ยมาแล้วอุ้ยพลังเขียว ของจะเต็มอีกแล้ววะเอ้ยได้เหรียญด้วยโอเค เขียดร้องรัวๆเลยเนี่ย
เหรียญทองตะวันตก
ตอนนี้มีจุดวาร์ป เอาเอาแคมป์เอาแคมป์ bandit ใหญ่นี่มา ไป นี่เราเล่นมานานมากเนี่ยยังไม่ได้ฉี่เลยเริ่มปวดฉี่แล้ว ชอปปี้ ชอปพีมาแล้ว วันนี้เราก็เพิ่งซื้อไอ้นี่มาเหมือนกัน ของเพิ่งมาส่งไอ้อะไรอะ ที่หุ้มกุญแจ
ของปลอม
กุญแจรถอะเออ โคตรใหญ่
ปลอมแม่ง
โดนแม่งหลอกไอ้เหี้ยหมายถึงคือในรูปเป็นลายธงชาติอิตาลีนะเป็นลายแบบเขียวแดงขาวไงแต่ได้จริงแม่งเป็นน้ำเงินแดงขาวอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ก็ถือว่าหลอกเราใช้ได้
Frost Mall
ตายซะ เอ้ยเอาแล้วเราไปเก็บอาวุธทำไมเรา
Frost Mall อยู่
ไม่ใช่อะไรกูใช้ skill เฉย แตก วู้ฮู้ นี่มาฟาร์มได้ให้ ผู้พันบาท อืม เฮ้ยอันนี้มีหนังสัตว์ แคมป์โจรแม่งใช่สัญลักษณ์เดียวกับ สเกเว่นในวอร์เอ้ย Warhammer เลย กูพูด War Thunder ใช่ไหมเนี่ย เผาเผาหนูอะ โอ้ยโดนหมากัด นี่กัดกูหรอ
You've got one chance to run.
เป็นนักรบ
It's going to get a lot more
ศักดิ์สิทธิ์
อุ้ย
difficult in a
แม่งมาทำ
เจอบอส
moment.
อะไรแถวนี้
เจอบอสคิวลี่เดอะฟอร์สอาร์เชอร์เฉย อ๋ออันนี้มันค่ายบอสนี่หว่ากูลืมไป เฮ้ยหายไปละ บล็อก โอ้ย กูแข็ง
ใจยังมี
เธอแข็งแกร่งมานะ
ไป
ทำฉันแข็งได้
ไหนอยู่
กูพูดเฮียอะไรเนี่ย
แข็งเฉย
<laughs> อ้าวก็แข็งจริงเนี่ยแข็งเลยอะ ไม่ใช้พลังน้ำแข็งอืม
เป็นหมื่นกามจัดอะไอ้เหี้ย
ของจริงเอาไปดู
ไม่ขนาดนั้น
Freeze!
บูทที่อะไรวะเวลห้าสองไอ้สัส
เอ้ยเอาหายไปไหนแล้ววะ เฮ้ยอย่านะ
อะไรวะ
ลวงเอื้อเนี่ยร้องดังๆเลย ดูดเลือดงำ
วีบลัด
extracting V blood เอื้อ เรียบร้อย
New knowledge acquired.
อ๋อนี่
ความรู้ใหม่มาอีกแล้ว
บอส
new knowledge acquired
จริงมันไม่มีระบบเกมที่แบบเฮียเราโหดขนาดเนี้ยตัวเรามันจะไม่มีมอนที่หนีเราบ้างเหรอวะ
เออทำไมไม่มีวะ
โอ้ฟรอสมอลโอ้ช่างยิ่งใหญ่ยิ่งนัก
เย้เราได้ skill ที่กูชอบด้วยเยี่ยม
มันก็มีอยู่นะมอนที่วิ่งหนีเราอะพวกคนธรรมดาก็วิ่งหนี
เออใช่ใช่คนธรรมดาวิ่งหนีเราอยู่กลัวเรา เราค่อนข้างโหดเลยทีเดียว
ไม่ใช่ว่าสัตว์ประหลาดมันคิดว่าตัวเองเก่งเหมือนกันแหละ
โอ้แดดออกแล้ว โอเคเดี๋ยวต้องเดินทางกลับละ
แดดออกแต่เมืองแดคูล่ายังเป็น
มืดอ่ะ
เออ
ไหนดูหน่อยเมืองแดคเคล่าเป็นไง เปิด map ดูอยู่โซนไหนอ๋อเนี่ยฮาโลเมลเทนเนี่ย เอ้ยไม่ใช่อันนั้นพัน
ใช่แล้ว
อ๋ออ๋อเขตขวาเป็นแดคเคล่าหมดเลย
ใช่
แล้วศัตรูเป็นใครอ่ะเป็นแบบแวมไพร์เงี้ยเหรอ เออแน่งั้น
ศัตรูเป็นมนุษย์
อ๋อเป็นมนุษย์
ก็
พ่อ
นึกว่าต้องได้บวกกับแวมไพร์ละ
เฮียแม่งสู้ยากเลยเนี่ยไอ้ตาแดดเว้ย
เออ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 
<laughs> เล่นเกม
เออ
แพ้ไม่หมดว่าแม่
นี้คุณจะกลัวแดดขึ้นมาทันทีมันจะเป็นสัญชาตญาณในชีวิตเราไปเลยว่าเราต้องหลบแดด โอ้ยไอ้เชี่ยไม่เข้ากำลังกูโอ้ยแดดแดดเผา
หรือซุยตุ้ยมุ้ยอ่ะ
หนึ่ง สองแตก
กูตายเฮีย
เอา อาจารย์พันตายแล้ว อืม
จานแดงแต่
อาจารย์แดงว่ะ
เกือบตายแล้วนะไอ้เฮียฟอนมอหน้าโง่น่ะ
อ๋อเกือบตายแต่กลับมาได้
โค้ชมิล
ทำไมไม่ได้กูตายเฮีย
อ๋อตายจริง
เฮ้ยเลือดเจ็ดเอ็ดว่ะแต่ไม่เป็นไรกูไม่เอากูอยากได้แค่หง
ว่าเดี๋ยวเราไป teleport ไป warp warp กลับบ้าน
พื้นที่มันไม่มีให้หนีไอ้เฮีย โง่
อะไรวะ บอสตัวไหนวะ
ฟลอสมอ
บอสตัวที่กูแพ้แน่เลยที่แม่งปั่นปั่นปั่นแล้วมีดาวกระจายใช่
There is no space in my inventory.
ไหม
ไม่ใช่ฟอสมอมอน้ำแข็งอ่ะ
บอสน้ำแข็ง
I must make room if I want to carry that.
มันบางเว้ย แต่ skill มัน skill รัว
อ๋อถ้าตีไอ้ไอ้ดอกไม้นี่ได้ดอกไม้โคตรเยอะเลยเฮ้ยคุ้มว่ะ ไอ้ดอก
เกสรดอกไม้
เฮ้ยอะไรเนี่ยทำไมเรามีไอ้นี่ด้วยวะคอร์ดโบ เอ้ยเราได้หน้าไม้กับใครวะ เอ้ยแรงใช้ได้เลย
ๆเฮ้ยตรงนี้กว้างอยู่
เยสนี่กูใช้หน้าไม้ยิงแม่งเลย เวลายิง
หน้าไม้กาดเปล่า
There is no space in my inventory.
เออก็กากใช้ได้เลย อืม
ปืนกูไปใช้ดีกว่า
อ๋อเหมือนแวนเฮลซิงอะแวมไพร์ใช้ปืนอะ
เหรียญกูได้เหรียญทองตะวันตกมาด้วย
เยส อุ้ยดอกไม้นี่อีกละ นี่ดอกไม้ งำ เรียบร้อยแตก เดี๋ยวเดี๋ยวกลับบ้านกันเอาของไม่เก็บเอาของไม่เก็บของเต็มแล้วเฮีย ไม่ไม่เราต้องไปทางนี้ spot เอ้ยไม่ใช่เออ mark mark ใน map ไว้เลยจะได้ไม่หลง
There is no space in my inventory.
เอ้ยไอ้ฟ้าฟ้านี่คืออะไรหนังสือนี่ว่า
I must make room if I want to carry that.
ไฟ
อ่าได้ละอุ้ยโคตรรวยรวย มาฟาร์มทีไรนี่รวยตลอดเลยเว้ย ได้ของกลับบ้านนะบอกเลย แล้วก็ไม่ตายโดยแดดด้วยกูจำได้ตอนเริ่มเกมกูตายโคตรรัวๆจากแดดเนี่ย
ชีทำวันมา
ไม่อยากโดนแดดเผา ดูใครออนไลน์เปล่าไม่มีเลย นึกว่านึกว่านึกว่าน้องแซฟไฟเขาจะเล่น เกมอื่นรอ
ไฟ
แต่เขาบอกเล่นพรุ่งนี้ก็ได้
เฟนก็มีของมาให้
ไม่ ยะ
เอากางเกงไป
โอ้ยแดดเกือบเผากู อ่ะกำลังไปกลับบ้านอยู่ ถึงละ ฟึบอืม Chaos Way Gate เป็นอะไรที่เท่มาก อ่ะใส่กางเกงกัน ไหนกางเกงอยู่ไหนจ๊ะ
แป๊บนึงขอ